Puro ka talaga sa bibig tang ina mo. Ang linis ng bansa nyo pero ba't napakadumi mo? Lakas mong gago pero maya lilipad yung ulo mo. Ano tatawag ka ng pulis sa napakaduwag mo? Mabait kapag kausap yung babae sa una lang. Malakas kapag sa bibigan hayaan mo na lang. 本当にごめんなさい。私の語わからない。でも私バカにしたらあなた明日はない。
เอาล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเติมลมไนโตรเจนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องดูก่อนนะครับ ถ้าเป็นมอไซค์มันจะติดอยู่แถวแถวโซ่เนี่ยแหละครับ หรือว่าใต้ U-box นะครับ ถ้าเป็นรถ automatic นะครับ อันเนี้ยเขาบอกว่าขี่คนเดียวนะครับ ข้างหน้าจะเติม ยี่สิบเก้า แล้วก็ข้างหลัง ยี่สิบเก้า นะครับ อ่า ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ เนี่ย พี เอส ไอ นะครับ ถ้ามีผู้ซ้อนท้ายก็ ยี่สิบเก้า สามสิบสาม นะครับ คือถ้าเป็นรถโซ่เนี่ยจะอยู่แถวแถวโซ่นะครับ ถ้าเป็นรถ ซี วี ที นะครับ รถเกียร์ออโต้เนี่ย มันจะอยู่ใต้ U-box นะครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์จะอยู่ข้างประตูคนขับนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ ว่าของใครอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยว ตู้นะครับ มันจะเป็นถ้าเป็นตู้แบบนี้คือตู้ธรรมดานะ ถ้าเป็นตู้แบบนี้คือตู้ไนโตรเจนนะ เป็นไนโตรเจนแบบนี้เห็นปะถ้ารถใครนะครับ เป็นลมธรรมดานะครับ จะต้องปล่อยลมทิ้งก่อน ถ้าจะเติมไนโตรเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นไนโตรเจนอยู่แล้ว ไม่ต้องปล่อยนะครับ ก็คือเติมได้เลยนะครับ ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลมธรรมดาเพราะผมมีที่เติมลมอยู่บ้านอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้เติมเป็นไนโตรเจนนะครับ ถ้าเติมไนโตรเจนรวมกับลมธรรมดา ไนโตรเจนจะกลายเป็นธรรมดาทันทีนะครับ เพราะว่ามันมีธาตุอื่นปนอยู่ด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็หมุนนะครับ จุกลมออกตาม step เลยนะครับ หมุนตาม step เลย อ่าหมุนก่อนตาม step แบบนี้เอาละครับ ก่อนอื่นก็ตั้งค่าลมก่อนนะ เดี๋ยวผมจะตั้งข้างหน้าเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวจุกมานี้มันเป็นแบบตรงนะ บางปั๊มก็จะเป็นแบบตรง บางปั๊มก็จะเป็นแบบงอ ก็อัดเข้าไปแบบนี้เลย พอเราอัดเข้าไปนะครับ เราก็กดสตาร์ทนะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นไนโตรเจนอยู่แล้วนะครับ กดสตาร์ทได้เลยนะครับนะครับ อันนี้แบบที่เป็นไนโตรเจนอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันเต็มก็จะดังติ๊ดๆนะครับ แล้ววิธีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีแบบที่รถยังเป็นลมธรรมดาอยู่นะครับ จากนั้นนะครับ อ่ะ เราก็ปลดออก อึ๊บ นะครับ เป็นอันจบนะ เนี่ย พอเราใส่ปุ๊บ เราเลือกเบอร์ที่เรา เราจะเติมปุ๊บนะครับ เราก็กด เอ็น ทู มันก็จะเริ่มนะครับ ก็นี่กดเลยนะครับ เขาก็จะปล่อยลมนะ เห็นไหม อันนี้คือล้อหลังนะ อ่า นี่ผมเติมล้อหลังนะ อ่าเติมล้อหลัง ก็เหลือยี่สิบแล้ว ถ้าเป็นมอไซค์ก็ระวังรถล้มด้วยนะ เออบางทีมันแบน นะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะมันจะปล่อยลมออกหมด แล้วก็เติมใหม่ นะ อันนี้เขามีถังดับเพลิงด้วยนะ แล้วก็เติม อี วี ได้ด้วยเห็นปะ ครอสครอส นี่ผมอยู่ปั๊มเชลนะ ปั๊มเชล เขาก็กำลังสูบลม ไนโตรเจนเข้าไปนะครับ หลังจากปล่อยลมธรรมดาทิ้งแล้วนะ โอเคโอเค จะสังเกตได้ว่าพอเราเซตแล้วนะครับ สมมติเราเลขตั้งเลขเสร็จปุ๊บ เรากดนะครับ เอ็น ทู นะครับ ก็คือไนโตรเจน แล้วก็กดสตาร์ทเนี่ย มันจะเริ่มปล่อยลม ปล่อยลมรอบแรก แล้วก็เติมให้เต็มตามที่เราเซตไว้ แล้วมันก็จะปล่อยอีกรอบนึง ถึงจะเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่า มันจะมั่นใจว่า ในในยางเราเป็นไนโตรเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เห็นไหม ไนโตรเจนเนี่ยจะอยู่ในรถได้ประมาณหกเดือนนะครับ เขาเคลมไว้อย่างนั้นนะครับ แต่ผมแนะนำว่าสามเดือนก็ลองเช็คหนึ่งครั้งก็ได้ครับ สักสามเดือนก็ลองมาเติมนะครับ แต่ถ้าเป็นลมธรรมดาก็ควรเช็คทุกเดือนนะครับ จะดีกว่า นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรารอมันเต็ม รอมันเต็ม มีรถมาเติมแล้ว บางคนมันเติมไม่เป็นนะ เออ เอาละครบแล้ว นะครับ ก็มาปลดออก โอเค พอมันร้องแสดงว่ามันเต็มนะครับ อย่าลืมจุกด้วยนะครับ ไม่มีจุกไม่ได้นะ ถ้าเสียมานี่ได้ได้ได้รื้อยางออกนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะ ยุ่งยาก แล้วก็เก็บสายเขาด้วยนะครับ ก็ไนโตรเจนฟรีก็ลองไปเติมกันดูครับ อย่าลืมนะครับ จุกด้วย ไม่งั้นขี้โคลนขี้ฝุ่นจะเข้ามาอุดนะครับ จุกพวกนี้นะครับ ทำให้มันเสีย อ่า อ่า โอเค สวยๆงามๆ จัดไปหนึ่งดอก อ่า ดูรถผม คนรอ นะครับ ก็จัดให้แล้วนะครับ เติมลมไนโตรเจนนะ เออ ใครอยากลองก็ลอง ธรรมดากับไนโตรเจนเลือกเอานะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็ลองเติมกันดูได้นะ